วันนี้พ่อหยุดนะครับ ฝนตกไม่ได้ไปทำงาน ก็จะมาป้อนข้าวโทนี่กับข้าวซออุลครับ นี่ เอากินข้าวนะ อ้ำ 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 อร่อยจังเลย อร่อยไหม อร่อยมากเลยนะครับ ซออุลกินไหม กินได้ไหม อ้ำ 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 อีกคำนึง คำหนึ่ง คำนึง เก่งจังเลย ซออุลพ่อนี่ เก่งมากเลยครับ ซออุลมองกล้อง มองกล้อง วันนี้หนูกินอะไร มองกล้องนี่ หนูกินอะไร กินข้าวเนาะ ข้าวกุ้งเนาะ เอากับกุ้ง เอาบด อ้าว โอ้ย อ้าว มองกล้องด้วย มองกล้องด้วย ยูทูบเบอร์สายตัวน้อย มองกล้องด้วย อร่อยไหม อร่อยไหม อร่อยไหมครับ เอ๊ะ อร่อยไหมครับ อร่อยเนาะ อร่อยก็ดีใจเนาะ ดีใจกินข้าวเนาะ เนี่ยเห็นไหม เห็นกล้องไหม เดี๋ยวพ่อขยับมาให้ ดูเป็นยูทูบเบอร์ตัวน้อยเนาะ ตัวนี้คิ้วนี่ไปโดนไอ้นั่นนะ โดนโทรศัพท์นี่แหละ จับโทรศัพท์ตกแล้วก็แตก มา มา พ่อป้อนอีก ครับ นี่นะครับ กับข้าวซออุล เหลืองๆ อย่างนี้เลย นี่มา กินอีก อีกคำ อร่อยไหม อ่ะ อีกคำนึง โอ้ย อร่อยไหม มาอีกคำนึง เป็นไง อร่อยไหม ฮะ ฮึบฮึบ อร่อยเลย ดีใจไหม ดีใจไหมเนี่ย เนี่ย มองกล้องยูทูบเบอร์ นี่ มองตรงนี้ นี่ นี่ มองตรงนี้ ยูทูบเบอร์ตัวน้อยเนี่ย อ่ะ มา มา กินข้าวครับ เก่งจังเลย อีกคำไหม อีกคำไหม อ่ะ อีกคำ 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 ฮึบ ฮึบ เก่งจังเลยเนี่ย เห็นไหม ซออุลกินเก่งจังเลยเนี่ย ฮะ ฮึบ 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 หมดเลยเนี่ย เห็นไหม เห็นหมดเลยเนี่ย เห็นไหม ตัวน้อยเนี่ย ยูทูบเบอร์ตัวน้อยอยู่ อ่ะ อีกคำ ให้มันหมด หมดจริงๆ เนี่ย เห็นไหม ซออุลกินเก่งจังเลยเนาะ กินข้าวเก่งจังเลย อ้าว อีกคำหนึ่งไหม อ้ำ ฮึบ กินข้าวเก่งอ่ะ กิน กินก่อน กินก่อน ค่อยคุยกับผู้ชมนะ ค่อยคุยกับท่านผู้ชมเนาะ ค่อยคุยกับแฟนเพจเนาะ ใครติดตามซออุลบ้างเนี่ย จะมีคนติดตามซออุลไหมเนี่ย ซออุลทำยูทูบเนี่ย ซออุลทำยูทูบกินข้าวเนี่ย ฮะ ติดตามซออุลหน่อยนะเนี่ย ฮึบ กินข้าวเก่งขนาดเนี้ย หืม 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 กินอ่ะ กินน้ำไหมหอยมันต้องกินน้ำไปด้วยไหม ฮะ พ่อเช็ดปากให้ แม่บอกว่าไม่ต้องกินน้ำกินข้าวไปก่อน พ่อเช็ดให้ กินอีกคำมะ อ้าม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  โอ้เก่งจังเลยอ้าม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  เก่งมากเลยตัวน้อยอ่ะ เอาอีกไหม ฮะ อีกน้อยอีกเนาะ เนาะสะอุน มากินอีกกินอีก คุณครับเอามามาอาปากก็ปาก โอ้ยกินข้าวแล้วมองกล้องด้วย มองกล้องด้วยเป็นยูทูบเบอร์เอากินให้เขาเห็นว่าอร่อยจังเลย อร่อยจังเลยกินให้เขาเห็นเลยว่าซอคุณกินอร่อยโอ้ย โอ้ย อร่อยจังเลย อร่อยไหม แป๊บนึงพ่อหมอนกันตูนจะได้นั่งดีๆแป๊บนึงปล่อยก่อนปล่อยก่อน แมลงสาบมาจากไหนโซอุน จะมาเข้ากล้องด้วยอึ๊บโซอุนจะได้นั่งสูงๆอึ๊บนี่ นั่งสูงๆนี่นั่งสูงๆนี่ อึ๊บ หมอนอเนกประสงค์เนี่ยเอา มาทีเนี้ยมากินใหม่ ฮึบฮึบนั่งดีๆ ฮึบฮึบมา เอามานี่นี่ ข้าวนี่ เอาโซอุน เอามา เก่งจังเลยเอาอีกคำนะ คำนึง กินจุ๊บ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 มองกล้องด้วยกินแล้วมองกล้องด้วยเอาเขาเห็นว่าโซอุนกินอร่อยเอาเอาเอา ให้โซอุนกินเก่งเนี่ย เห็นไหมกินเก่งนะตบมือ ตบมือจังเลยตบมือตบมือ ตบมือตบมือกินเก่งต้องตบมือ เก่งทำมือไง ตบมือตบมือเนาะกินเก่งก็ตบมือโอ้ยพ่อจับไว้ พ่อจับมือโซอุนไว้ โซอุนไม่ต้องจับนี่แป๊บนึง ปล่อย ปล่อยโซอุนปล่อยมานี่ ไม่เอา ไม่เอาไม่เอาไม่เอามาพ่อจับไว้เอา มามามา พ่อจับไว้พ่อไม่จับมือโซอุนก็ได้เอามา อ้าวโซอุนนี่เอา เอาเอา เอาโอ้ยเก่งจังเลย เต็มปากเลยเนี่ยอุ้ยเต็มข้างเลยเนี่ยอุ้ย ข้างเต็มปากเอาอีกครับ เฮ้ยโซอุนเก่งจังเลยเนี่ย กินข้าวเก่งจังเลยเนี่ย หืม เอา หืม นี่เหลือเยอะอย่างเหลือไม่เยอะนี่ เดี๋ยวโอ้ยอุ้ยโดนตาเลยไม่เป็นไรเหลือไม่เยอะแรงวันเมื่อกี้เนี่ย โอ้ไม่ร้องไม่ร้อง นี่นะ กินนะ เอามาอีกคำนะ กินให้หมดเลยนะวันเนี้ย โอ้กินครั้งเดียวหมดเลยซออุนอ่ะ ยูทูบเบอร์ตัวน้อยกินครั้งเดียวหมดเลย เก่งจังเลยเนี่ย ฮะ กินเยอะจังเลยเอาอีกคำนึง คำนึงไม่มีสุดสักทีเลย อุ้ยกินว่ะกินหมดเลยอ่ะ เห็นไหม เหลือนิดเดียว เนี่ยซออุนใกล้หมดแล้วเนี่ยซออุนจะกินหมดไหมครับดูถ้วยนี้ จะให้ดู นี่ครับ ใกล้หมดแล้วนะ คำหนึ่งค่อยๆกินค่อยๆกิน ไม่รีบไม่รีบ ซออุน ซออุนครับซออุน ซออุนลูก ฮะ อ้าปากอ้าปาก อ้าปากก่อน เอาอีกไหม พ่อรู้พ่อรู้ ไม่เล่นไม่เล่นซออุนอย่าเพิ่งเล่น อย่าเพิ่งเล่นนะซออุนนะ อย่าเพิ่งเล่นนะอย่าเพิ่งเล่น นะซออุนนี่ มามามาใหม่มาใหม่ มาใหม่มาใหม่ไม่เล่นไม่เล่น ไม่เล่นไม่เล่น <laughs> อย่าเพิ่งเล่นเอา อ้าปากก่อนซออุน ซออุน เอา ดีดี ดีดี อึ๊บอึ๊บอึ๊บโอ้กินเก่งจังเลยหมดแล้วเนี่ย เอามาใหม่ไอ้นี่นี่คำนึงอีกคำนึง คำนึง มาอีกคำนึงเนี่ยมามา มามามา ไม่เล่นไม่เล่น อึ๊บ อร่อย โอ้ยเก่งจังเลยใกล้หมดแล้วเนี่ย ใกล้หมดแล้วเนี่ย เอาพ่อเช็ดปากให้พ่อเช็ดปากให้มา เช็ดปากให้ มามาพ่อเช็ดปากให้มา แป๊บนึง มือด้วยเนี่ย ฮะ เออ พอเลยพอเลยเอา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 โอ้โอ้โอ้
เดี๋ยว
ไม่ได้กินก็ร้องกินไม่ทันก็ร้อง
อะไรอีกอะ
กินไม่ทันก็ร้องอ่ะเอามา
ร้องเลย เดี๋ยวเอาน้ำมาให้
พ่อเช็ดปากให้เฉยๆกินไม่ทันก็ร้องอ้าวเนี่ย กินเร็วไง กินเก่งไงกินเร็วไง อ้าว
กินเร็วเหรอคะ
จับเองเหรอ
กินเร็วเหรอคะ
ไม่กินแล้ว ไม่กินแล้วกันนะพอแล้ว น้ำมาป้อนหน่อย หากินน้ำเนี่ย อิ่มแล้วมั้งนะหอยกินนิดเดียวอ่ะกินน้ำ
เดี๋ยวก็กินได้แล้วแหละมันเมื่อกี้ปั่นด้วย
กินน้ำเนาะ กินไม่ได้กินน้ำเดี๋ยว พอยังพอแล้วเนาะ กินอีกไหม พอยัง กินอีกไหมเนี่ย กินอีกไหม กินได้เหรอเอ้า กินได้ไม่ได้แล้วโซนพอแล้ว พอแล้วพ่อพอแล้ว พอแล้ว ทิชชู่เปียกไปไหนบนเนี่ยหอย เอากินน้ำอีกเหรอเดี๋ยวมันสะเอะ พอแล้วเพราะว่าพอข้าวพอแล้วก็คือน้ำ ไม่ balance กันมันก็ตก น้ำแก้วมันไม่อันนี้ มันก็ตกเลยมันหนักกว่า แก้วมันหนักกว่ามันไม่ balance ตกเลย น้ำไม่มีในถังเสร็จแล้วครับ bye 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 ก่อนตูนกินไม่หมดนะกินได้เท่านี้นะ กินได้หมดนะครับ